นี่ไหม นี่ป้ายนี้ตอนแรกอ่ะไม่มีป้ายเลยเพราะว่าบุ๋มไม่อยากให้เกียรติทุกคนที่เขาเป็นอาสามันลงพื้นที่ตรงแม่สายคือรถใครเขาควรจะได้โชว์ภาพของเขาเองแต่ผลปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอคือเราเจอป้ายของใครบางคนมาแปะทับรถค่ะ นะคะแล้วทีมงานเขาเลยไม่พอใจต้องหันไปดูหน้าทีมงาน อาสาไม่พอใจใช่ไหมเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แม่โดนแบบนี้ไม่ได้เพราะแม่องค์กรทำดีเป็นคนจ่ายเขาก็เลยเริ่มทำป้ายนี้ขึ้นมา อันนี้ก่อนที่มาก็คืออันนี้ก่อนคุณเห็นความเก่ามันไหม อันนี้ก่อนนะ แล้วมันก็โดนป้ายทับอีก มาทับกันอีกแล้วก็เอารูปไปแอบอ้างใช่ไหมมีเอารูปไปแอบอ้างอีกนะคะ พวกนี้ก็เลยทำป้ายนี้ขึ้นมาโดยที่ดิฉันไม่รู้เรื่อง คุณหน้าดิฉันอยู่หน้ารถ คุณถามดิฉันหรือยังว่าดิฉันจะรู้สึกยังไง หันมาปุ๊บใคร ยันกันเหนียวเป็นใบเบิกทางแล้วก็ให้รู้ว่าทีมไหนเป็นทีมไหนแล้วก็จะได้ทำงานกันที่ตกลงกันในแต่ละชั้นที่เขาประชุมกันได้สะดวกแล้วก็ที่สำคัญคือพวกนี้เขาเมตตาดิฉันมากเลยอ่ะไม่ยอมให้ใครเอาป้ายมาแปะทับดิฉันเลยอ่ะ
บุ๋มปนัด บุ๋มปนัดดา บุ๋มปนัดนาบอก ทีมงาน นะทีมงานกู้ภัยเขาบอกว่าไม่พอใจ นะมีคนมาแอบอ้างมีคนมาติดป้าย นี่ <laughs> เขาก็เลยทำป้ายนี้ขึ้นมาเพื่อจะ ไม่ให้มีใครมาแอบอ้างติดป้ายได้อีก นี่แหละครับนะ เหตุเกิดเพราะไอ้สส พรรคการเมืองดังพรรคหนึ่งก็แล้วกันนะมันไปแอบอ้าง นะไอ้สสพรรคสีส้มนี่แหละนะ มันไปแอบอ้างไง นะตังก็ไม่ได้ออกสักบาท อายไหมล่ะ นะ ถามสักนิดนึงว่าอายไหม นะมียางอายสักนิดไหม นะครับไอ้ด้อมส้มทั้งหลายมึงยางอายสักนิดไหม นะ ไอ้สสพรรคส้มเนี่ยไปแอบอ้างไปติดป้ายไปเคลมว่าเนี่ยเป็นผลงานเขา มาอะไรช่วยเหลือน้ำท่วมนะ โอ้ เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการติดป้ายซะเลยนะจะได้มีใครมาไม่มีใครมาแอบอ้างเขาได้ นี่นะครับ จะไปจ้องตาชาวบงชาวบ้านมาเถอะ นะไปแอบอ้างเขาไปทั่วเงินตัวเองไม่ได้ออกสักบาทหนึ่ง นะออกค่าทำป้ายอยากจะเอาหน้าเอาตา นะฮะ <coughs> นะคราวนี้นะไอ้พวกด้อมส้มนี่คงจะแบบว่าดิ้นนะอ้าย เป็นไปได้ยังไงอ้ายนะ นี่แหละครับนี่คือความไม่มียางอายนะ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะไม่มีสำนึกไม่มีอะไรทั้งสิ้น อยู่ก็ไปแปะป้ายอ้างหน้าตาเฉย นะกู้ภัยก็เลยออกมาทำอย่างนี้ซะเลยจะได้ไม่ต้องมีใครมาแอบอ้างอีก นะฮะ หัดลงทุนซะบ้างนะ อยากจะได้หน้าได้ตาในก็หัดลงทุนซะบ้างไม่ใช่ขี้เหนียว เงินบริจาคพรรคก็เยอะแยะไม่ใช่เหรอ20 กว่าล้านน่ะนะ หัดลงทุนซะบ้าง นะว่าจะเก็บเอาไปทำไมก็ไม่เข้าใจนะเก็บเงินเอาไปเยอะแยะเนี่ยนะ ไอ้พวกด้อมส้มนะเชียงรายทั้งหลายเนี่ยก็กรุณาดูตาสว่างได้แล้ว เลือกพรรคส้มมาทั้งจังหวัดเลยนะ พอถึงเวลานะโอ้โห เป็นไงล่ะหายหัวกันไปหมด แถมเอามาเคลมผลงานคนอื่นอีก นะครับ อย่าไปเลือกมันอีกไอ้พรรคส้มเนี่ยนะอย่าไปเลือกมันอีก นะ หัดหูตาสว่างมั่งนะ โอ้ย ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยนะ ยังหลงไหลได้ปลื้มกับพวกนี้อยู่ผลสำรวจมาก็มันก็นำอยู่นะก็นำอยู่กับเพื่อไทยนะสองพรรคนั่นแหละ แทนที่จะไปเลือกพรรคอื่นที่มันดีๆคนดีๆเยอะแยะมีเต็มไปหมด นะไม่รู้จักเลือก นะครับ ไปเลือกไอ้พรรคพวกนี้มันไม่มียางอายที่ไหนนอกจากจะล้มสถาบันล้มล้าง ในการปกครองแล้วเนี่ยนะ ยังจะไปแอบอ้างผลงาน ลดน้ำท่วมอีกโอ้ นะไม่มียางอายเขาเลยนะคนพวกนี้ นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ